วันนี้อยากจะมาชวนคุยกันแบบสบายๆนะครับถึง 9 สิ่งที่เลิกทำในวัย 20 นะครับซึ่งพอเลิกทำไปปุ๊บเนี่ยเสียใจน้อยลงมีความสุขง่ายขึ้น มั่นใจมากยิ่งขึ้น ต้องบอกอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าคนดูที่ดูช่องผมเป็นหลักเนี่ยนะครับก็คืออายุอยู่ประมาณช่วง 20 กันเนาะ20 ถึง 30 อะไรประมาณนี้นะครับจะมี 30 ถึง 40 บ้างนะครับแต่ว่ากลุ่มหลักๆ ก็คืออยู่ในช่วงวัย 20 ต้นไปถึง 30 ต้นๆเนาะและผมก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์ 9 สิ่งที่ผมเลิกทำในช่วงวัย 20 ปีเนี่ยนะครับผมเลิกทำอะไรไปบ้างแล้วมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น สบายมากยิ่งขึ้น มีความสุขได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะแชร์และผมก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มันส่งผลมากๆนะครับในช่วงวัย 20 ถึง 30 เนาะก็คือเรื่องของความรัก สิ่งที่เลิกทำในช่วงวัยนี้ก็คือเลิกขอความรักไอ้คำว่าเลิกขอความรักเนี่ยนะครับมันเป็นคำคำหนึ่งที่ผมได้ยินมานานมากแล้วนะเวลาเราดูคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนาะเขาก็จะบอกเราว่าเฮ้ย อย่าขอความรัก อย่าวิ่งไล่หาความรัก จงมีคุณค่าในตัวเองจนให้ความรักนะ แล้วผมก็จะมีความรู้สึกว่าอะไรคือการเลิกขอความรักวะ คืออยู่เฉยๆแล้วเขาก็รักกูเหรอหรืออะไร คือมันมีคำถามมากมายอยู่เต็มหัวผมไปหมดว่าอะไรคือการเลิกขอความรัก และผมก็ ทดลองทำสิ่งนี้ค้นหาสิ่งนี้อยู่นานมากๆนะครับ อยู่หลายปีมากๆว่าอะไรคือการเลิกขอความรักจริงๆกันแน่ ก็ไม่ได้คำตอบสักทีหนึ่งจนกระทั่งได้มาเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าเรื่องที่ไม่มีใครสอนเราเกี่ยวกับความรัก เล่มนี้ ผู้เขียนนะครับคือคนเขียนเดียวกันกับหนังสือ Good Wife Good Life นะครับผมอ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วผมก็ได้ค้นพบว่าอ๋อการเลิกขอความรักมันเป็นแบบนี้นี่เองมันมีประโยคนึงนะครับที่ผมอ่านปุ๊บแล้วผมก็จำได้อย่างขึ้นใจ และผมรู้สึกว่าประโยคนี้มันดีจังและก็อยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนฟังนะครับ ประโยคนั้นก็คือคำว่ารักคือการเป็นความสัมพันธ์คือการกระทำผู้เขียนเขาบอกว่าเรามีแนวโน้มจะใช้คำว่ารักกับความสัมพันธ์แทนที่กันฉันรักคนนี้เห็นได้ชัดว่าเราต้องอยู่ด้วยกันสร้างความสัมพันธ์ด้วยกัน สิ่งนี้เราหลายคนมักจะเรียกมันว่าความรัก ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้มีความสัมพันธ์ร่วมกับใคร ไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกับใคร ไม่ได้ไปเดทกับใคร ไม่ได้บอกฝันดีกับใครเท่ากับว่าฉันกำลังขาดความรัก แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ครับ รักคือการเป็น ความสัมพันธ์คือการกระทำรักคือภาวะซึ่งเป็นอยู่ภายในจิตใจ ก็คือเรื่องของความรู้สึก ส่วนความสัมพันธ์มันคือเรื่องของการกระทำซึ่งเป็นสิ่งภายนอก ดังนั้นนะครับ ความสัมพันธ์จะสามารถเกิดขึ้นได้ต้องมีอย่างน้อย2คน แต่ความรักเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในและเกิดขึ้นได้โดยทันที ดังนั้นโดยเนื้อแท้ของความรักไม่จำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ เราสามารถรู้สึกรักใครก็ได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเรามีความสัมพันธ์กับเขาอาทิเช่น อยู่ดีๆผมชอบศิลปินคนหนึ่งแล้วผมสมมุติผมชอบเจฟซาเตอร์มากผมชอบพี่เจฟมาก ผมรู้สึกรักเขามาก แต่เขาไม่รู้จักผมนะผมไม่จำเป็นต้องแบบโอ้เลี้ยงข้าวครับพี่ผมไม่จำเป็น ผมแค่แบบชื่นชอบเขา เนี่ยมันก็เกิดความรักได้ละความรักคือความรู้สึกซึ่งเกิดอยู่ภายในแต่ความสัมพันธ์คือการกระทำอะไรบางอย่างที่เรากับเขาทำร่วมกันและค่อยๆสร้างความสัมพันธ์นั้นขึ้นมาดังนั้นนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเสมือนกับสวนที่คนสองคนตกลงจะช่วยกันดูแลเพราะว่าทั้งคู่ต้องการอย่างนั้นจริงๆทั้งคู่ก็จะอุทิศเวลานะครับความพยายามต่างๆความใส่ใจต่างๆมาปลูกต้นไม้ในสวนส่วนนี้ให้มันเติบโตไปด้วยกันเพื่อให้ต้นไม้ที่มีชื่อว่าความรักเนี่ยมันเติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆและสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับการเลิกขอความรักมันเกี่ยวข้องก็ตรงที่ว่าเวลาที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนเนาะจะจีบใครสักคนอยากจะได้ใครสักคนมาเป็นแฟนเราจะพยายาม สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเขามากจนเกินเหตุ ทำดีด้วยซื้อนั่นให้ซื้อนี่ให้พยายามสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองเป็นคนที่ดูดี คีปลุกหรือพูดง่ายๆครับคือพยายามมากจนเกินไปแต่เราลืมไปว่าความรักไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ ความรักมันต้องเกิดขึ้นเอง ฉะนั้นครับมันจึงเป็นปกติมากที่ เรามักจะเจอเหตุการณ์ที่เราทำดีให้ตายยังไงยังไงเขาก็ไม่รักเราเพราะว่าความรักกับความดีมันแยกกันความรักมันคือความรู้สึกความดีมันคือการกระทำดังนั้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่ารักยังไม่เกิด และเราไปสร้างความสัมพันธ์ไปสร้างการกระทำอะไรบางอย่างมันก็ไม่ได้แปลว่าเรากับเขาจะได้เป็นแฟนกันฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำคือไม่พยายามมากจนเกินไป เวลาที่เริ่มคุยก็คุยกันไปเรื่อยๆตามสเต็ปและถ้าเกิดสมมติว่ามันลิงก์กันมันก็จะเกิดความรู้สึกรักขึ้นมาแล้วพอมันเกิดความรู้สึกรักขึ้นมาเขาก็รู้สึกรักฉันก็รู้สึกรักไอ้จังหวะนั่นแหละมันคือการมาตกลงร่วมกันว่าโอเคฉันก็รักเธอก็รักงั้นเรามาสร้างความสัมพันธ์ร่วมกันก็คือปลูกต้นรักปลูกสวนส่วนนี้ไปพร้อมๆกันซึ่งกรณีที่เราขอความรักมากจนเกินไปเราจะพยายามทำทุกอย่างให้กับเขาและเขาก็จะเกิดความรู้สึกอึดอัดเขาก็จะเกิดความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยทำไมอีตานี่มันรีบจังวะทำไมอีตานี่มันทำถึงขั้นนี้แล้ววะเพิ่งคุยกันได้แป๊บเดียวเองความรู้สึกฉันยังไม่เกิดขึ้นมาเลยอยู่ดีๆมันมาทำแบบนี้ให้กับฉันแล้วซึ่งสาเหตุที่เราพยายามทำดีกับเขามากจนเกินไปก็คือเราพยายามขอไงฉันทำดีให้ขนาดนี้แล้วขอความรักจากเธอหน่อยฉันพยายามทำดีขนาดนี้แล้วขอความรักให้ฉันหน่อยแต่ความเป็นจริงแล้วความรักมันไม่ได้ทำงานแบบนั้นมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดังนั้นครับคุณมีเป้าหมายชีวิตอะไรคุณมีความฝันอะไรคุณมีกลุ่มเพื่อนคุณมี activity อะไรบางอย่างที่คุณต้องทำคุณไม่จำเป็นต้องทิ้งเวลาทั้งหมดเหล่านั้นเพื่อมาให้กับเขาคนเดียวเขาจะรู้สึกอึดอัดไม่ต้องอุทิศกายอุทิศชีวิตให้กับคนคนเดียวแต่สิ่งที่เราควรทำก็คือเป็นตัวเราแบบนี้แหละค่อยๆคุยค่อยๆสร้างความสัมพันธ์มันไปเรื่อยๆจนทั้งเราทั้งเขาเกิดความรู้สึกรักและค่อยมาตกลงร่วมกันว่าฉันจะปลูกต้นรักกับเธอนะนี่คือสิ่งที่ผมเพิ่งได้เรียนรู้มาเมื่อไม่นานมานี้จากหนังสือเล่มนี้ ฉะนั้นจำเอาไว้นะครับว่ารักคือการเป็นความสัมพันธ์คือการกระทำต่อให้เราไม่สร้างความสัมพันธ์กับเขาไม่ได้ take care เขา24ชั่วโมงไม่ได้ call คุยกันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้ไปรับไปส่งทุกวันแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเกิดความรักขึ้นมาแล้วอะครับยังไงเขาก็จะรักยังไงคุณก็จะรักเขาอย่างต่อมานะครับอย่างที่2คือเลิกทำให้ชีวิตซับซ้อน ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับถ้าทำให้มันยากมันก็ยากถ้าทำให้มันง่ายมันก็ง่ายจริงๆนะคือการเลิกทำให้ชีวิตซับซ้อนเนี่ยมันมีหลากหลายแง่มุมหลากหลายมิติมากนะครับเอาเป็นมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับเคยมาปรึกษาผมนะครับว่าเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยชอบเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มนะครับ เพื่อนเขาเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่เลยแต่ว่าชอบเพื่อนคนหนึ่งรู้สึกดีกับเพื่อนคนคนหนึ่งและเพื่อนคนคนนั้นก็รู้สึกดีกับเขาเหมือนกันแต่ปัญหาที่เขาเจอก็คือถ้าเกิดสมมติว่าตกลงคบกันแล้ววันหนึ่งเลิกกันเพื่อนทั้งหมดจะใช้ชีวิตยังไง เพื่อนทั้งหมดจะอึดอัดไหมซึ่งสิ่งนี้ครับมันคือผลของการที่เราใช้ชีวิตซับซ้อนมากจนเกินไปถ้าเกิดสมมตินะ ตัดเรื่องของความสัมพันธ์เพื่อนในกลุ่มออกตัดทุกอย่างออกตัด status ทุกอย่างออกเอาเป็นแค่ความรู้สึกของคนสองคนมาคุยกันอย่างเดียวคุณสามารถคบกันได้แล้วนะคุณไม่จำเป็นต้องคิดแคร์เลยว่าเพื่อนคนนั้นจะรู้สึกยังไงเพื่อนคนนี้จะรู้สึกยังไงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันล้วนเกิดขึ้นในอนาคตมันไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบันในปัจจุบันนี้ คนคนหนึ่งรู้สึกดีกับอีกคนคนหนึ่งแล้วคนคนนั้นก็รู้สึกดีกับคนคนนี้ถ้าเกิดมันรู้สึกดีทั้งคู่ก็คบกันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยไม่ต้องคิดว่าต้องห้ามข้ามเส้นเพื่อนไม่ต้องคิดว่าเป็นเพื่อนต่อไปมันดีแล้วเป็นเพื่อนกันไม่อยากเลิกกันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าท้ายสุดนะ มันผ่านช่วงระยะเวลานี้ไปแล้วอีก5ปีข้างหน้าอีก10ปีข้างหน้า คุณแยกย้ายกันไปแล้วคุณแยกย้ายกันไปเติบโตคนนั้นก็ไปทำงานที่นั่นคนนี้ก็ไปทำงานที่นี่ไม่ได้เจอกันเหมือนแต่ก่อนแล้วคุณก็อาจจะมีความรู้สึกเสียดายที่หลังว่าเฮ้ยทำไมณตอนนั้นเราไม่ลองดูสักตั้งไม่งั้นตอนนี้อาจจะได้อยู่ด้วยกันมากกว่านี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรามักใช้ชีวิตกับอนาคตมากจนเกินไป จนลืมใช้ชีวิตกับปัจจุบันว่าปัจจุบันมันรู้สึกอย่างไรปัจจุบันต้องการอะไรถ้าเกิดปัจจุบันมันรู้สึกซึ่งกันและกันปัจจุบันมันต้องการกันและกัน ก็ทำอย่าเพิ่งไปคิดเยอะถึงอนาคตเพราะว่าอนาคตมันคือสิ่งที่จะเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้อย่ากังวลกับอนาคตมากจนเกินเหตุอย่ายึดติดกับอดีตมากจนเกินไปว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อนต้องห้ามเป็นแฟนนะช่างมันนั่นคืออดีตปัจจุบันมันรู้สึกดีซึ่งกันและกันแล้วก็คบอนาคตจะเลิกหรือไม่เลิกปล่อยมันเป็นเรื่องของมันไปก่อน เราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันเวลาที่คนคนหนึ่งอยู่กับปัจจุบันได้ชีวิตจะมีความสุขมากครับฉะนั้นเลิกทำให้ชีวิตซับซ้อนหรือในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับคือการซื้อของบางครั้งบางทีเราจะซื้อเสื้อผ้าตัวหนึ่งซื้อรถคันหนึ่งหรือซื้ออะไรสักอย่างครับ เรามักจะคิดซับซ้อนว่าถ้าเกิดซื้ออันนี้ไปแล้วคนจะมองเรายังไงซื้อไปแล้วคนจะมองว่าเรารวยไหมหรือว่าเราต้องไปซื้อแบรนด์นั้นแทนแบรนด์นี้ต้องทำยังไงดี บางครั้งบางที ชอบอะไรก็ซื้อนั่นนะเจ๊นึกออกปะคือชอบอะไรก็ทำอย่างนั้นอยากได้อะไรอยากซื้ออะไรก็ซื้ออันนั้นไม่จำเป็นต้องแคร์สายตาของคนอื่นมากจนเกินเหตุ get ใช่ไหมครับมนุษย์เรามันสามารถใช้ชีวิตให้เรียบง่ายได้นะแต่พอมนุษย์เราเนาะมันมีสิ่งที่เรียกว่ามันสมองมันมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับเหตุและผลนู่นนั่นนี่ต่างๆมากมายครับมนุษย์เราจึง คิดให้มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีนะมันทำให้ มนุษย์เราพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งของการใช้ชีวิตนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าคุณซับซ้อนคุณทำทุกอย่างในชีวิตให้มันยุ่งยากไปหมดคุณก็จะไม่มีความสุข ฉะนั้นในแง่ของการดำเนินชีวิตใช้ชีวิตให้มันเรียบง่าย อยากทำอะไรทำรู้สึกอะไรก็ทำออกไปอย่างนั้นขอแค่สิ่งที่เราทำสิ่งที่มันไอ้นี่ออกไปมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็เพียงพอและอย่างที่3ครับอย่างต่อมาก็คือเลิกพยายามให้ตัวเองสำเร็จเร็วแต่เปลี่ยนเป็นเก่งเร็วแทน ต้องพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าชีวิตเราเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถจะ control ความสำเร็จได้นิยามความสำเร็จของแต่ละคนก็แตกต่างกัน จังหวะชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคนก็แตกต่างกันเราไม่รู้เลยครับว่าใครจะสำเร็จเร็วใครจะสำเร็จช้าแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้แน่ๆก็คือ เก่งเร็ว สำเร็จเร็วหรือเปล่าไม่รู้อะแต่เราสามารถทำให้ตนเองเก่งเร็วได้ ตามเงื่อนไขของชีวิตของตนเองอย่างตัวผมเองในช่วงนี้ครับผมมีความสนใจแล้วก็อยากจะลงคอร์สเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ graphic design แน่นอนครับว่าผมอยากสำเร็จเร็วตอนแรกนะอยากสำเร็จเร็วมากเลยอยากจะเป็นคนออกแบบกราฟิกที่แบบว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำได้สวยๆนะครับวาง element ดีๆนะครับอยากทำได้อย่างนั้นมากอยากเก่งเร็วๆอยากเป็นตัวของตัวเองเร็วๆแต่ลืมไปครับว่า จุดนั้นนะมันคือจุดของความสำเร็จเนาะ ซึ่งเรา control ไม่ได้แต่สิ่งที่เราสามารถ control ได้ก็คือการเก่งเร็วและเราจะเก่งเร็วได้ยังไงเราจะเก่งเร็วได้ต่อเมื่อ เราเรียนพื้นฐานในสิ่งที่เราต้องการจะเก่ง ให้มันแน่นก่อน สมมุติคุณอยากพูดเก่งคุณไม่มีวันสามารถพูดเก่งพูดเป็นตัวเองมีเอกลักษณ์ของตัวเองได้เลยทันทีหลังจากที่คุณทำไปแค่2ชั่วโมงคุณจำเป็นต้องฝึกพูดเยอะๆเป็น10ชั่วโมงเป็น100ชั่วโมงเป็นพันชั่วโมง จนคุณเริ่มหาจังหวะของตนเองได้เริ่มหาเอกลักษณ์ของตนเองได้ แล้วก็พูดมันออกมามันจึงเป็นตัวเองฉะนั้นครับบางครั้งบางทีเรามักจะพยายามหาทางลัดให้กับชีวิตว่าทำยังไงให้สำเร็จเร็วทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ เหมือนกับคนคนนั้นเหมือนกับคนคนนี้แต่สิ่งที่เราลืมคิดไปก็คือไม่ต้องไปอยากสำเร็จเร็วมากมายหรอกขอแค่ให้มันเก่งเร็วก็พอ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเก่งในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด สมมติคุณชอบร้องเพลงคุณไม่จำเป็นต้องเป็นศิลปินระดับประเทศคุณแค่หาวิธีในการเรียนพื้นฐานดนตรี basic เรียนให้มันได้เรียนให้มันรู้ว่า basic ดนตรีเป็นยังไง advance ดนตรีเป็นยังไงเรียนให้ตัวเองเก่งดนตรีเร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นคุณจะไปต่อยอดอะไรก็เรื่องของคุณและเดี๋ยวความสำเร็จมันจะค่อยๆตามมาเองทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเก่งเร็วมากที่สุดเก่งเร็วแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน คนบางคนเก่งเร็วได้ภายในระยะเวลา 2 ปี แต่คนบางคนต้องใช้ระยะเวลา 4 ปี เพราะว่าเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนมีทุนไปเรียน เก่งเร็ว บางคนมีทุนน้อยต้องค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเลยเก่งช้า ฉะนั้นคำว่าเก่งเร็วของผมก็คือเก่งเร็วในจังหวะชีวิตของคุณ แต่ทำยังไงก็ได้ให้คุณเก่งได้เร็วที่สุดตามเงื่อนไขชีวิตที่คุณมี และอย่างต่อมานะครับ อย่างที่ 4 เลิกคิดว่าชีวิตที่น่าเบื่อเท่ากับแย่ หลายครั้งเรามักจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดชีวิตเราน่าเบื่อเนี่ยเท่ากับไม่ดี แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ ในแง่ของการพัฒนาตัวเองในแง่ของการทำงานนะครับ ยิ่งน่าเบื่อเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ คือเวลาที่เรารู้สึกเบื่ออะไรกับชีวิตเนี่ยนะครับ ลองมองไปถึงปลายทางของการทำสิ่งนี้นะครับ ว่าปลายทางของการทำสิ่งนี้มันคืออะไร สมมุติคุณออกกำลังกาย คุณเข้าเวท คุณเล่นฟิตเนส ปลายทางของฟิตเนสของการออกกำลังกายในครั้งนี้ คือสุขภาพที่ดี คือหุ่นที่ดี คุณต้องการมันไหม ถ้าเกิดคุณต้องการ ยิ่งเบื่อยิ่งดี หรือคุณเนี่ยฝึกพูดหน้ากล้อง ฝึกทำคอนเทนต์นะครับ และในทุกๆครั้งที่กำลังจะกดอัดในทุกๆครั้งที่คุณตัดต่อกำลังจะลงคลิป คุณมีความรู้สึกว่าคุณเบื่อจังเลย คุณไม่อยากตัดต่อ คุณอยากทำอย่างอื่น แต่ปลายทางของสิ่งนี้คือการมีผู้ติดตามที่เยอะ การหาเงินจากคอนเทนต์ได้ การทำสิ่งนี้ได้เป็นอาชีพ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการไหม ถ้าเกิดสมมติว่านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการ ยิ่งเบื่อเท่าไหร่ยิ่งดีครับ อดทนไปกับมันเรื่อยๆ และเดี๋ยววันนึงมันจะออกดอกออกผลเอง สาเหตุที่ผมบอกว่ายิ่งเบื่อยิ่งดีมันเป็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าหลายครั้งครับ เวลาที่เราเนาะ โดยเฉพาะพวกเราเนี่ยครับ อายุ 20 ต้นๆถึง 30 เนาะ เรามักจะมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเราลองไปฝึกทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ลองไปฝึกทำอาหาร ลองไปฝึกวาดรูป ลองไปฝึกร้องเพลง ในช่วงแรกๆที่เรายังไม่เก่งนะครับ มันเป็นปกติมากที่เราจะเบื่อ และพอเราเบื่อเราก็บอกกับตัวเองว่าฉันคงไม่เหมาะกับสิ่งนี้ แล้วก็เลิกทำมันไป แต่ความเป็นจริงแล้ว เฮ้ย ที่คุณยังไม่สนุก ที่คุณยังไม่แบบแฮปปี้กับมันก็เพราะว่าคุณยังไม่เก่งไง มนุษย์เรามันจำเป็นต้องมีช่วงน่าเบื่อ มนุษย์เรามันจำเป็นต้องมีช่วงที่ค่อยๆทำมันไปเรื่อยๆ มนุษย์เรามันจำเป็นต้องมีช่วงระยะเวลาของการลองผิดลองถูก ดังนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณมี mindset ที่ว่าลองทำอะไรสักพักหนึ่ง เดือน2เดือน แล้วรู้สึกว่าสิ่งนี้น่าเบื่อไม่อยากทำละ คงจะไม่เหมาะกับฉันแหละ แล้วก็เลิกทำไปเลย คุณอาจจะยังไม่ได้เข้าใจเบสิกพื้นฐานของการทำสิ่งนั้นเลยด้วยซ้ำ ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจว่าสิ่งนี้เบื่อไม่ทำ ลองทำมันไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าปลายทางของการทำสิ่งนี้มันส่งผลดีต่อชีวิตคุณ อดทนกับความเบื่อให้ได้ และผลลัพธ์ที่มันได้กลับมามันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน ซึ่งมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เจ๋งมากๆนะครับ เขาชื่อมิเกลเจโลนะครับ เขาใช้ระยะเวลา 4 ปีในการวาดจิตรกรรมฝาผนังบนเพดานโบสถ์เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู มันเป็นผลงานที่ ถูกทำในช่วงปีคศ 1508 แล้วเสร็จในปีคศ 1512 เวลาที่ผู้คนนะครับไปเที่ยวที่สถานีและมองขึ้นไปบนเพดานเขาก็รู้สึกว้าวถึงการวาดจริงๆอ่ะมันไม่มีเครื่องมืออะไรช่วยในสมัยนั้นอ่ะแล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่สุดยอดมันเป็นผลงานระดับโลกแต่กว่าเขาจะทำเสร็จนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยคอเกือบเป็นตะคริวอ่ะ นึกออกป่ะคือเขาใช้ความอดทนแล้วคุณคิดเหรอว่าทุกๆวันที่เขาวาดเขาจะไม่เบื่อเขาก็เบื่อแต่ความเบื่อมันนำมาซึ่งผลลัพธ์อะไรบางอย่างที่ดีเกินคาดอดทนกับความเบื่อให้ได้มันมีคำคำหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับคือในแง่ของการงานนะมนุษย์เราจำเป็นต้องอดทน อด ในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทนในสิ่งที่เราไม่อยากได้หมายความว่ายังไง อดในสิ่งที่เรายังไม่ได้ความสำเร็จชื่อเสียงเงินทอง ต้องอดกั้นมันเอาไว้เพราะว่าเรายังไม่ได้อดมันเอาไว้ก่อนมันยังไม่มา ทนในสิ่งที่เรายังไม่อยากได้บางครั้งบางทีเราทำไปแล้วความล้มเหลวเราไม่ได้อยากได้มันแต่มันมาหาเราเราก็ต้องทนกับมันให้ได้แล้วก็ทำมันต่อไปดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่ดีคุณจำเป็นต้องอยู่กับความน่าเบื่ออยู่กับความอดทนให้ได้และผลลัพธ์ปลายทางมันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนอย่างต่อมานะครับอย่างที่5เลิกเชื่อว่าคนเรามองกันแค่ภายในก่อนหน้านี้ผมมีความเชื่อแบบสุดๆนะครับว่ามนุษย์เรามองกันที่ข้างในจิตใจดีความคิดดีทุกอย่างดีถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ก็อย่าลืมดูแลภายนอกด้วยต้องพูดอย่างตรงไปตรงมานะครับพูดแบบอันนี้คือมุมมองและความคิดเห็นส่วนตัวของผม ถ้าเกิดคุณหน้าตาดียังไงโลกก็ใจดีกับคุณ นี่คือความเป็นจริงนึกออกปะแต่ไอ้คำว่าหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหต้องบอกอย่างตรงไปตรงมาว่ายุคสมัยนี้ใครก็หน้าตาดีได้นึกออกปะคือเราสามารถศัลยกรรมได้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครไม่ได้อยากศัลยกรรมครับการดูแลตัวเองเบื้องต้นก็สามารถทำได้แล้วคุณก็จะดูดีขึ้นได้ในแบบของตัวคุณเองตัดผมนะครับดูแลหุ่นออกกำลังกายนอนพักให้พอกินของมีประโยชน์กินน้ำเยอะๆใช้น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยครับมันคือการดูแล ภายนอกซึ่ง ใครที่บอกว่าคนเราดูกันแค่ภายในไม่จริงครับยังไงก็ตามแต่มนุษย์เราก็มองคนจากภายนอกก่อนอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าภายนอกมันดึงดูดคนได้เดี๋ยวเขาจะค่อยมามองภายในเอง ดังนั้นภายในกับภายนอกมันต้องสอดคล้องกัน และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่หลายๆคนไม่ได้ให้ความสำคัญซึ่งมันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกด้วยนะแต่ว่ามันนั้นอยู่ภายใต้ร่มผ้าก็คือเรื่องของขนตามจุดต่างๆนะครับที่เรามักไม่ค่อยให้ความสำคัญมากสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นหนวดเคราใช่ไหมครับหรือขนจักแร้หรือว่าขนตรงที่ลับซึ่งเราไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณให้ความสำคัญนะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะสะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นกลิ่นอับมันจะน้อยลงโดยภาพรวมมันจะดูดีมากยิ่งขึ้นซึ่งหนึ่งในตัวช่วยนะครับที่จะสามารถดูแลเรื่องของขนให้มันไม่มีกลิ่นได้นะครับก็คือ ไข่ grooming ครับและแน่นอนครับว่านี่คือสปอนเซอร์นี่คือพี่ใหญ่ใจดีของคลิปวิดีโอนี้นะครับเขากลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับหลังจากที่เคยสปอนผมไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับแล้วเขาก็กลับมาสปอนใหม่อีกอย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของขนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราให้ความสำคัญนะเราจะสะอาดมากยิ่งขึ้นและสิ่งที่มันดีมากๆเลยก็คือเรื่องของกลิ่น มันจะหายไปมันจะน้อยลงซึ่งไข่ grooming เนี่ยนะครับเขาก็จะมาช่วยเราในเรื่องของขนนี่แหละนะครับและหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าไข่ grooming คือเครื่องโกนขนแต่ความจริงไม่ใช่ครับไข่ grooming คือเครื่องเล็มขนนะครับเวลาที่เราโกนขนเนาะใช้มีดโกนธรรมดามันก็จะบาดพอมันบาดเสร็จปุ๊บมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของขนคุดเกิดขึ้นมาตรงชั้นผิวเนาะแล้วพอมันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็คันพอมันคันเสร็จปุ๊บลำดับถัดไปขนที่มันเกิดขึ้นมาใหม่มันก็จะแข็งและเราก็จะใช้ชีวิตแบบไม่ happy อ่ะแต่เจ้าตัวเครื่องไข่ grooming เนี่ยนะครับเขาจะช่วยเล็มขนเราให้มันเข้าทรงมากยิ่งขึ้นเหมือนเราตัดผมอ่ะใช้แล้วไม่คันไม่บาดซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่ามันไม่บาดนะครับเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ดูนี่คือลูกโป่งนะครับนี่คือไข่ grooming ผมเปิดเครื่องแล้วเรียบร้อยนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะทำครับ คือถ้าเกิดสมมติว่าใบมีดมันบาดจริงๆนะแทงเข้าไปขนาดนั้นยังไงลูกโป่งก็แตกครับแต่นี่มันไม่แตกที่สำคัญครับเจ้าตัวเครื่องนี้ทำความสะอาดง่ายมากพอเราใช้เสร็จเนาะแล้วก็เปิดตรงนี้มาปึ๊ก แล้วก็ล้างทำความสะอาดได้เลยกันน้ำนะครับไม่จำเป็นต้องกลัวเสียกลัวพังสามารถเอาไปลุยน้ำได้เลยและในเรื่องของกลิ่นนะถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากจะดูแลกลิ่นของตนเองให้มันดีมากขึ้นไปมากกว่านี้นะครับทางไข่ grooming นะครับเขาก็ออกผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งมานะครับก็คือไข่คลีนเซอร์ซึ่งเจ้าตัวไข่คลีนเซอร์เนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกับสบู่ทั่วไปนะเพราะว่านี่ไม่ใช่สบู่นี่คือคลีนเซอร์ใช้แล้วจะรู้สึกว่าไม่แสบใช้แล้วรู้สึกสะอาดและที่สำคัญมันสามารถลดกลิ่นอับได้นะครับฉะนั้นใครรู้สึกว่าอยากจะดูแลเรื่องกลิ่นให้ดีมากยิ่งขึ้นซื้อเจ้าตัวไข่คลีนเซอร์ไปด้วยนะครับจะดีมากคลิปนี้จะลงวันที่8นะครับซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่9เดือน9แล้วนะครับดังนั้นนะครับวันที่9เดือน9เนี่ยสามารถสั่งซื้อเจ้าตัวไข่ grooming ได้นะครับในราคา 1,491 บาทและสามารถสั่งซื้อเจ้าตัวไข่คลีนเซอร์ได้ในราคา187 บาทนะครับและสำหรับใครที่อยากจะซื้อทั้ง2ตัวเลยเนี่ยนะครับกดสั่งซื้อแบบแพ็คคู่ได้นะครับในราคา 1,666 บาทนะครับฉะนั้นอย่าลืมไปกดอย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณไข่ grooming ด้วยนะครับที่มาสปอนเซอร์ในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับโอเคเรากลับมาต่อนะครับในเรื่องของเนื้อหาของเราตอนนี้เราพูดกันไปถึง5ข้อแล้วนะครับต่อมานะครับข้อที่6คือเลิกคิดว่าชีวิตจะเป็นแบบในหนังเลิกคิดว่าชีวิตจะเป็นแบบในหนังนี่ผมเหมารวมมาเลยนะเลิกคิดว่าชีวิตจะต้องจบ happy ending แบบในหนังทุกอย่างเลิกคิดว่าความสัมพันธ์เรื่องของความรักเราจะ happy เหมือนในหนังเลิกคิดว่า เราจะประสบความสำเร็จเร็วแบบในหนังอะไรอย่างเงี้ยคือเลิกเชื่อไปว่าชีวิตเราจะเหมือนกับในหนังหรือพูดง่ายๆก็คือเลิกคิดว่าชีวิตจะเป็นแบบในอุดมคติเราเราอาจจะมีอุดมคติ ในเรื่องของความรักในชีวิตว่าเฮ้ยเราคบกับคนคนนี้ไปแล้วเราจะอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่าแต่งงานมีลูกกัน อยู่กันไปเรื่อยๆยาวๆเลิกคิดครับ ชีวิตเราอะไรก็เกิดขึ้นได้เราอาจจะเลิกกับคนนี้ก็ได้เราแต่งงานไปแล้วเราอาจจะเลิกกับเขาก็ได้หรือเลิกคิดว่าตอนนี้ชีวิตฉันยังไม่ดีชีวิตฉันยังแย่อยู่แต่เดี๋ยวมันจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราให้ชีวิตเรามีโอกาสมากยิ่งขึ้นชีวิตดีมากยิ่งขึ้นเลิกคิดครับพยายามด้วยตัวเองดูก่อนหรือบางครั้งบางทีเราคิดว่าโหชีวิตเราแย่มากๆไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้ ก็อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตเราจะแย่ขนาดนั้นอีกเดือน2เดือนมันอาจจะมี turning point อะไรบางอย่างมีจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะไรบางอย่างทำให้ชีวิตเราก้าวกระโดดจากแย่อยู่กลายมาเป็นดีก็ได้ชีวิตเราครับอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าไปยึดติดกับภาพความทรงจำหรือว่าภาพความฝันภาพในอุดมคติเรานะครับว่าชีวิตเราต้องเป็นแบบนั้น1 2 3 4ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ชีวิตเรามันวุ่นวายมากกว่าที่คิดครับแต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือ ปรับตัวไปกับมันยืดหยุ่นไปกับมันมันอาจจะเจอเรื่องที่ร้ายแรงเกินกว่าจะคาดเดาได้มันอาจจะเจอเรื่องที่ดีมากซะจนเราตั้งรับไม่ทันแต่เราก็ปรับตัวไปกับมันนะครับอย่าไปยึดติดว่าชีวิตเราต้องเป็นแบบนั้นอย่าไปยึดติดว่าชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ชีวิตมันโยนอะไรมาให้เราเราก็ไปกับมันนะครับมันเหมือนกับ เราเล่นเซิร์ฟในทะเลครับเราไม่รู้หรอกครับว่า คลื่นลูกต่อไปมันจะมาแรง มันจะมาเบามันจะมาหรือมันจะไม่มาสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือตั้งสติแล้วดูแล้วก็โต้ไปกับมันโต้ไปกับกระแสของชีวิตให้ได้ยืดหยุ่นไปกับมันให้ได้เอาตัวรอดไปกับมันให้ได้แล้วเวลาที่คุณเจอความผิดหวังคุณก็จะไม่รู้สึกเสียใจเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าชีวิตเรามันก็ผิดหวังได้หรือถ้าเกิดสมมติคุณเจอเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณดีใจมากๆคุณก็จะไม่ดีใจมากเกินไปเพราะคุณรู้ว่าสิ่งนี้มันก็อยู่กับเราได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็ไปและอย่างต่อมานะครับอย่างที่7คือเลิกให้ขอบเขตคนอื่นมากจนเกินไปหลายครั้งเราให้คนอื่นเข้ามาในชีวิตเรามากจนเกินไปจนมันลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของตัวเราเองดังนั้นครับจงให้ขอบเขต คนอื่นเท่าที่เราไหวคนทุกคนเนาะจำเป็นต้องมีชีวิตส่วนตัวคนบางคนจำเป็นต้องมีพื้นที่ส่วนตัวอย่างสมมติคุณอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยแฟนก็อาจจะมีพื้นที่ส่วนตัวคุณไม่จำเป็นต้องเข้ารหัส ดูกันตลอดเวลานึกออกปะไม่จำเป็นต้องเข้ารหัสมือถือเขาเพื่อไปตรวจเช็คตรวจสอบเขาตลอดเวลามันดูงี่เง่านึกออกปะหรือขอบเขตการทำงานบางทีมีคนมาขอให้เราช่วยแต่งานเราเองก็ล้นมืออยู่แล้วอะเราไม่จำเป็นต้องใจดีช่วยทำงานให้เขาก็ได้นะครับถ้าเกิดสมมติว่างานเราเองที่เราจำเป็นต้องรับผิดชอบอะมันก็จะล่อๆแล่ๆอยู่แล้วอะอย่าเพิ่งไปช่วยคนอื่นช่วยตัวเองก่อนให้ขอบเขตเท่าที่สามารถให้ได้พอเราเคลียร์งานตัวเองเสร็จปุ๊บเราจะไปช่วยคนอื่นก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงตั้งขอบเขตให้กับตนเองครับถ้าเกิดเราไม่ตั้งขอบเขตให้กับตนเองคนอื่นจะก้าวเข้ามาในเขตของเราจะลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราและจะไม่มีใครให้เกียรติเราไม่มีใครเคารพความเป็นส่วนตัวของเรา ดังนั้นสิ่งนี้จำเป็นมากๆนะครับและอย่างที่8ครับคือเลิกทำให้ตัวเองรู้สึกดีแทนที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีซึ่งผมจะพูดสิ่งนี้ในแง่ของการพัฒนาตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองให้ เก่งมากยิ่งขึ้นให้ประสบความสำเร็จทางด้านการงานมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราต้องการจะทำอะไรบางอย่างในชีวิตอะครับสมมติเรามีไอเดียว่าจะทำธุรกิจนี้จะทำคอนเทนต์นี้จะเป็น content creator จะเป็นศิลปินจะทำนู่นจะทำนั่นจะทำนี่หลายครั้งเรามักจะทำอะไรครับก่อนจะลงมือทำโพสต์ลงโซเชียล โพสต์ลง story ว่าจะทำอันนี้นะตั้งเป้าหมายว่าจะทำอย่างนู้นจะทำอย่างนั้นจะทำอย่างนี้ ซึ่งการทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่บางครั้งบางทีครับเราโพสต์ลงไปปุ๊บเราไม่ได้อยากมีชีวิตที่ดีหรอก เราแค่อยากดูดี เราต้องแยกให้ออกก่อนนะว่า ไอ้ที่เราจะโพสต์มันเนี่ยเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆ เราเลยป่าวประกาศให้โลกรู้หรือเราโพสต์ลงไปเพราะว่าเราแค่อยากดูดีเฉยๆซึ่งการโพสต์ไปแล้วแล้วอยากให้ตัวเองดูดีเฉยๆครับ ชีวิตเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรหรอก เพราะว่าชีวิตเราเนาะมันไม่ได้เปลี่ยนจากการคิดรู้สึกดีว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีแต่มันจะเปลี่ยนต่อเมื่อเราลงมือทำฉะนั้นนะครับแทนที่ คุณจะทำให้ตัวเองรู้สึกดีโพสต์ลงนู่นโพสต์ลงนั่นโพสต์ลงนี่ป่าวประกาศให้คนอื่นรู้1 2 3 4ลองหักห้ามใจตัวเองไม่ต้องโพสต์ดู แล้วลองไปลงมือทำก่อนดีไหม นึกออกปะแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ผิดนี่คือสิ่งที่ผมเลิกทำเองส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าชีวิตมันไปได้ไกลมากกว่าเดิมเพราะว่าเวลาที่เรามีเป้าหมายมีความฝันว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วพอเราโพสต์ไปปุ๊บนะมันเหมือนกับมันได้ระบายออกไปแล้วไง มันได้แบบความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างกลับมาแล้วเราก็กลับไปนอนดูหนังดูซีรีส์ต่อนึกออกว่านี่คือสิ่งที่ผมทำเองกับตัวแล้วผมรู้สึกว่าการที่ไม่ต้องพูดป่าวประกาศอะไรออกไปให้คนอื่นรับรู้เอาเวลาตรงนั้นไปซุ่มลงมือทำจริงๆ จนได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วจริงๆแล้วค่อยแชร์ผลลัพธ์นั้นให้กับคนอื่นดู มันเป็นอะไรที่ทรงพลังแล้วมันเป็นอะไรที่ ดีต่อใจมากกว่านะครับและอย่างต่อมานะครับอย่างสุดท้ายคืออย่างที่9ครับ เลิกคิดแทนคนอื่นครับผมไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งชื่อว่า Let Them โคตรดีเขาจะพูดถึงว่าเวลาที่เอาแบบเรื่องเบสิกเหมือนเดิมเลยนะเวลาที่เราทักแชทไปหาใครเขาอ่านเขาไม่ตอบหรือเขาไม่ตอบไม่อ่าน เราก็จะมีความคิดกังวลไปว่าทำไมเขาถึงไม่อ่านทำไมเขาถึงไม่ตอบทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นทำไมเขาถึงทำแบบนี้คิดแทนคนอื่นแต่ความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะแค่ยุ่งอยู่ก็ได้ครับแล้วบางทีเขาอาจจะกดเข้ามาอ่านก่อนแล้วก็แบบอ๋อเรื่องนี้เหรอแต่ยังไม่มีเวลาว่างตอบแล้วเขาอาจจะค่อยกลับมาตอบทีหลังฉะนั้นนะครับอย่าเพิ่งคิดแทนคนอื่นมากจนเกินไปหรืออยู่ในที่ประชุมจะยกมือแสดงความคิดเห็นอะไรบางอย่างพอเรายกไปแล้วแสดงความคิดเห็นไปแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นจะมองเราโง่เปล่าวะคนอื่นจะมองเราดูไม่ฉลาดหรือเปล่าวะช่างเขาเขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขาเราไม่สามารถจะควบคุมความคิดของคนแต่ละคนได้คนแต่ละคนล้วนมีมุมมองมีความคิดที่แตกต่างกันออกไปเพราะว่าเราเกิดมากันแบบคนละครอบครัว เจอประสบการณ์ชีวิตมาคนละอย่างกันมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตที่มันแตกต่างกันดังนั้นนะครับเราไม่สามารถที่จะ control หรือทำความเข้าใจความคิดของคนอื่นได้แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือ เลิกคิดแทนคนอื่นเลิกกังวลแทนคนอื่นเลิกสนใจว่าคนอื่นจะมองเรายังไงตราบใดที่สิ่งที่เราทำครับมันไม่ได้ผิดอะไรสิ่งที่สำคัญก็คือเราต่างหากคิดยังไงกับตัวเราเองสิ่งนี้สำคัญกว่า ดังนั้นเลิกคิดแทนคนอื่น คนอื่นจะคิดยังไงก็ปล่อยเขาคิดไปอยากจะทำอะไรก็ทำขอแค่สิ่งที่เราทำไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็เพียงพอและทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับคือ9สิ่งนะครับที่ผมเลิกไปในช่วงวัย20นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณเลิกได้นะคุณจะเสียใจน้อยลงมีความสุขง่ายขึ้นที่สำคัญมีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยจะเชิญชวนทุกคนนะครับลองไปทำตามกันดูแล้วคุณจะรู้สึกว่า ชีวิตมันก็ง่ายกว่าที่คิดเนาะชีวิตมันง่ายดีเนาะมันจะสบายมันจะชิลมากยิ่งขึ้นนะครับและก่อนที่จะจากกันไปนะครับขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจไข่กลูมมิ่งเนี่ยนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ในวันพรุ่งนี้นะในราคา 1,491 บาทและเจ้าตัวไข่คลีนเซอร์นะครับสามารถสั่งซื้อได้ในราคา187 บาทนะครับและที่สำคัญครับถ้าเกิดสมมติว่าคุณจะซื้อเป็นแบบแพ็คคู่นะครับคุณสามารถซื้อได้ในราคา 1,666 บาทนะครับฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครสนใจเจ้าตัวไข่กลูมมิ่งเนี่ยนะครับก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่9เดือน9ยังไงก็ขอขอบคุณไข่กลูมมิ่งอีกหนึ่งครั้งนะครับที่มาสปอนเซอร์ในคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับและก่อนที่จะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ให้กันด้วยนะครับชอบส่วนไหนที่สุดของคลิปวิดีโอนี้มาพิมพ์บอกกันทางใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย